เกษตรวันหยุดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าวันนี้วัน ที่ 13 นะครับ กรกฎาคมนะครับ วันหยุด ยาวนะครับ วันนี้เราพามา ดำนาแบบไม่ต้องไถนะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ หญ้าเราก็ไม่ฆ่านะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เราก็เอา เครื่องตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้าออกนะครับ หลังจากนั้น เราก็ดำเลยนะครับ ตกกล้าไว้นะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำ ก่ำกันยานะครับ ข้าวเพื่อสุขภาพนะครับ สีม่วงนะครับ ต้นมัน ต้นสูงนะครับตัวนี้ วันนี้ก็ให้สีภรรยานะครับ มาดำ ส่วนทนายนะครับ ก็นั่ง พักผ่อนนะครับ บนคะนาเรานะครับ ก็มีนู่นนะครับ ตะไคร้หอมนะครับ ตะไคร้แล้วก็ อ้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ้อยกล้วย แล้วก็มะพร้าว ผลไม้นะครับ กล้วยหอมนะครับ พริก มะละกอนะครับ คะน้ากินได้นะครับ สูงๆตรงกลางก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ สักพยุง กระถินเทพนรงค์นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจ เทคนิคการดำนาแบบไม่ต้องไถนะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ กับจัดหญ้าด้วยนะครับ เทคนิคก็คือนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ตัดก่อนฝนจะมานะครับ มันจะได้ ติดดินติดโคลนมากที่สุดนะครับหญ้าก็จะไม่งอกนะครับ พอน้ำท่วมหญ้าก็จะ ย่อยสลายนะครับ กลายเป็นปุ๋ย ไนโตรเจนสูงนะครับ ให้กับข้าวเราต่อไป โอเค เดี๋ยวเราต้องลงไป ช่วยสีภรรยาดำนาก่อนนะครับ และพบกันใหม่ เมื่อข้าวอินทรีย์เราเจริญเติบโตสวัสดีครับ